ความคืบหน้าล่าสุด พระป่านิมิตแปลกคนฆ่าชมพู่สอบผูกคอหนีผิด กระบะโผล่วันถูกอุ้มจ่อถูกสอบ เมื่อวันที่ 14 กรกฎาคมทีมข่าวได้พูดคุยกับพระอาจารย์ เพิ่มพูนยติโก เจ้าอาวาสวัดมงคลเทพนิมิตร บ้านธาตุ ตำบลโนนตาล อำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนมช่วงเช้าวันนี้พระอาจารย์เพิ่มพูนก็ได้เดินทางด้วยรถเก๋งมาจากจังหวัดนครพนม มาที่บ้านน้องชมพู่ และมาบริเวณถนนหน้าภูเหล็กไฟ แต่ไม่ได้ลงจากรถแต่อย่างใด โดยพระอาจารย์เพิ่มพูนเล่าว่าที่เดินทางมาที่บ้านกกอกวันนี้ ไม่ได้นิมิตเห็นน้องชมพู่แต่อย่างใด แค่ต้องการจะมาดูให้เห็นกับตา อาตมานิมิตเห็นคนร้าย คาดว่าน่าจะเป็นคนใกล้ตัวน้องชมพู่ และเขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจก่อเหตุ แต่สิ่งที่เขาทำนั้นเป็นอุบัติเหตุ เพราะพลั้งมือทำร้ายน้องชมพู่ และจึงเอาศพน้องชมพู่ขึ้นไปอำพรางบนภูเหล็กไฟ ที่อาตมานิมิตเห็นก่อนหน้านี้คนร้ายก็อยู่ในอาการกระวนกระวาย ร้อนรน พูดจาเพ้อเจ้อ กินข้าวไม่ได้ นอนไม่หลับ จะเป็นประสาท จนแทบจะผูกคอตาย ซึ่งอีกไม่นานถึง1 เดือนคนร้ายจะยอมรับสารภาพออกมาว่าเขาเป็นคนก่อเหตุ เพราะกรรมกำลังจะตามทันเขาแล้ว คาดว่าวันที่คนร้ายเผยตัวจะเป็นวันพระในเร็วๆนี้ สำหรับการกระทำของคนร้ายตนก็อยากจะ บิณฑบาตว่าถ้าหากว่าเป็นอุบัติเหตุที่ทำให้น้องชมพู่ตาย ก็อยากให้เขายอมรับสารภาพ โทษหนักจะได้กลายเป็นเบา เมื่อมองไปที่ภูเหล็กไฟก็รู้สึกได้ว่าบรรยากาศตรงนั้นค่อนข้างจะเปลี่ยว สัมผัสได้ว่าเจ้าที่ตรงนั้นแรง ทีมข่าวได้เดินทางมาพบกับนายฟิล์มนามสมมุติ คนขับรถกระบะขายเกลือสีเทา ซึ่งขับรถผ่านในวันที่ 11 พฤษภาคม ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจมีการเรียกสอบถามข้อมูลแล้ว เนื่องจากมีการตรวจสอบวงจรปิดตามจุดใกล้เคียงพบว่ารถคันนี้ ซึ่งเป็นกระบะสีดำน่าจะผ่านหมู่บ้านกกอกในช่วงที่น้องชมพู่หายตัวไป โดยนายฟิล์มนามสมมุติระบุว่าวันที่ 11 พฤษภาคม ตนขับรถผ่านหมู่บ้านกกอกจริง ซึ่งขับมาจากอำเภอ เลิงนกทา จังหวัดยโสธร จากนั้นก็มาอำเภอหนองสูง จังหวัดมุกดาหาร ขับมาตามทางหลัก เพื่อไปปลายทางที่อำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนคร ตนขับรถมาเพียงลำพัง วันนั้นก็มีแต่กระสอบที่อยู่หลังรถ ตนขับรถผ่านช่วงบ่ายของวันที่ 11 พฤษภาคม ยืนยันว่าไม่ได้มีการแวะขายของที่หมู่บ้านนี้ แค่ขับผ่านเท่านั้น ไม่ได้เลี้ยวเข้าไปในซอยบ้านน้องชมพู่ ตำรวจก็เพิ่งติดต่อ ตนมาเมื่อ 6 กรกฎาคมที่ผ่านมา โดยสอบถามตนว่าได้ขับรถผ่านหรือไม่ ในวันที่ 11 พฤษภาคม โดยตำรวจระบุว่าจะเรียกสอบปากคำอีกครั้งหนึ่ง และติดต่อมาจากคดีน้องชมพู่เป็นครั้งแรกที่ตำรวจติดต่อมา ส่วนตัวไม่ทราบว่าตอนที่ตนผ่านหมู่บ้านจะมีคดีเด็กหายตัว ตอนกลับบ้านไปแล้วเห็นข่าวถึงทราบเรื่อง ตนยืนยันว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับคดีชมพู่ ซึ่งกล้องหน้ารถของตนก็มี แต่ตนตรวจสอบแล้ว ไฟล์เก่าถูกลบอัตโนมัติไปหมดแล้ว คดีน้องชมพู่จากเว็บไซต์ thailandstack.com ณแต่แจงแล้วยอมรับรู้พิกัดศพชมพู่ก่อนคนอื่น จากกรณีที่น้องชมพู่เสียชีวิตปริศนาบนเขาภูเหล็กไฟ ห่างจากบ้านพัก 2 กิโลเมตร ในพื้นที่บ้านกกอก หมู่ 2 ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร ซึ่งผ่านมารวม 2 เดือนแล้ว ยังไม่มีการออกหมายจับคนร้าย ขณะที่คนในครอบครัวของน้องชมพู่ออกมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับบุคคลต้องสงสัย ซึ่งเป็นคนในครอบครัวกันเอง จนเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ในโลกโซเชียล ล่าสุดวันที่ 14 กรกฎาคม นายนรินทร์ หลาโพหรือ แต่น้าของน้องชมพู่เปิดเผยว่า ในวันที่ 14 พฤษภาคมที่ตนไลฟ์สดผ่านเฟซบุ๊ก ตนนั่งไลฟ์สด 2 จุด คือบ้านของแม่ชมพู่ ในเวลาประมาณ 17 นาฬิกา ส่วนไลฟ์สดครั้งที่ 2 เวลาประมาณ 19 นาฬิกา ตนนั่งไลฟ์สดที่บ้านของน้าต่าย นายนรินทร์เผยอีกว่าในประเด็นที่มีคนตั้งข้อสังเกตว่าตนรู้ว่าหลานตาย แต่ทำไมไม่ขึ้นเขาตามไปนั้นตนอยากจะชี้แจงว่าตนไม่ใช่คนที่รู้เส้นทาง และไม่เคยขึ้นเขาเข้าป่า ไม่มีความชำนาญ มีเพียงโทรศัพท์ ขึ้นไปไม่กี่กิโลเมตรตนก็รู้สึกเหนื่อยแล้ว รวมถึงมีเจ้าหน้าที่ที่มีความชำนาญเดินขึ้นไปแล้ว ตนจึงไม่ได้ตามไป สำหรับเรื่องที่พูดถึงเฮลิคอปเตอร์ในช่วงนั้นตนได้พูดคุย และรับข้อมูลว่าจะมีเฮลิคอปเตอร์มาช่วย และเป็นช่วงที่ตนรวบรวมข้อมูลต่างๆมาจากข่าว และได้ข้อมูลจากชาวบ้านที่พูดลือว่าจะมีเฮลิคอปเตอร์มาบินหาน้องชมพู่ ตนจึงไลฟ์สด แจ้งข่าวให้คนในเฟซบุ๊กฟัง ไม่คิดว่าจะมีคนสนใจอะไรมากมาย ซึ่งยอมรับว่าในวันที่ตนไลฟ์สดนั้นไม่มีเฮลิคอปเตอร์มาบิน มีเพียงโดรนมาบินและมีคลิปเสียงที่อัดผ่านทางโดรนไปเรียกน้องชมพู่ ซึ่งเรื่องเฮลิคอปเตอร์นั้นตนจินตนาการและพูดไป ไม่ได้ยินเสียงเฮลิคอปเตอร์จริงๆ ส่วนสาเหตุที่ตนไม่ร้องไห้ เพราะตนก็เคยทำงานสื่อจึงเข้าใจสถานการณ์ และพยายามเก็บรวบรวมเหตุการณ์ทั้งหมดเพื่อมาถ่ายทอด ซึ่งถ้าตนมาร้องไห้สติแตก แล้วญาติๆจะพึ่งพาตนได้อย่างไร เพราะตนต้องขับรถและคอยช่วยเหลือญาติๆสำหรับคนที่แสดงความคิดเห็น ก็เป็นสิทธิ์ของเขา ตนก็ไม่ว่าอะไร แต่ถ้าต้องมาเจอสถานการณ์ตึงเครียด แล้วคุณจะคิดอย่างไร เพราะตอนนั้นทุกคนเครียดมาก เป็นห่วงกลัวหลานจะหิวข้าว จะอยู่ได้อย่างไร อย่างไรก็ตามยอมรับว่าสิ่งที่ทำให้คนสงสัยเพราะวันที่ไลฟ์สดนั้นอาจจะพูดผิดไป และไม่ได้แก้ไข ซึ่งตนคิดว่าสุดท้ายแล้ว ข้อมูลทุกอย่างที่ตนให้ตำรวจในไทม์ไลน์ของตน สามารถยืนยันได้ว่าวันนั้นตนทำอะไรและยังคงยืนยันความบริสุทธิ์ใจ นายนรินทร์หลาโพนะของน้องชมพู่ยังบอกอีกว่าสำหรับอุปกรณ์ลักษณะแหลมที่ชาวเน็ตตั้งข้อสงสัยนั้น ตนอยากจะชี้แจงว่าคือเหล็กคีบหางหนู ซึ่งภาพที่ถ่ายเป็นวันที่ตนไปเยี่ยมฟาร์มหนูที่จังหวัดอำนาจเจริญ ตนจึงถ่ายรูปและมีรูปเหล็กคีบหางหนูติดมา ซึ่งเหล็กคีบหางหนูนั้นไม่ใช่ของตน และไม่มีในฟาร์มของตนเพราะในฟาร์มจะขายแค่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์หนูเนื้อ ถุงมือหนังและหัวอาหาร อย่างไรก็ตาม สำหรับคนที่ตั้งข้อสังเกตว่าเหล็กคีบหางหนูคล้ายรูที่อยู่บนร่างกายของน้องชมพู่ ตนก็มองว่าเป็นสิทธิ์ของเขาที่จะไปเทียบก็แล้ว แต่ว่าเขาจะคิด ซึ่งตน ก็รู้สึกเฉยๆ เพราะหลายคำถามจากนักสืบออนไลน์นั้นตำรวจก็ได้ถามไปหมดแล้ว สำหรับกรณีที่มีคนตั้งข้อสงสัยเรื่อง Facebook ปลอม ตนอยากให้คนไปดู Facebook ตน เพราะตนเล่น Facebook มาหลายปี และตนโพสต์ทุกวัน เพราะขายของออนไลน์ ซึ่งคนที่เข้ามาดู Facebook และบอกว่าตนโพสต์เฟซเยอะๆนั้น ตนมอง ไม่ว่าไม่ใช่เรื่องแปลก แต่เป็นเรื่องแปลกของคุณที่เข้ามาเจอชีวิตของตนสำหรับในกรณีที่ชาวเน็ตบอกว่าตนสร้างเฟซปลอมเพื่ออวยตัวเองนั้นอยากจะบอกว่าตนไม่มีเวลาขนาดนั้นที่จะไปสร้างเฟซบุ๊กไปคอมเมนต์อวยตัวเองคอมพิวเตอร์ก็เสีย อย่างไรก็ตามสำหรับเฟซบุ๊กปลอมที่มีรูปเสมือนเฟซบุ๊กตน ตนก็อยากให้คนที่สงสัยพิมพ์ข้อความไปถามเลยว่าภาพที่เขานำไปใช้นั้นตนถ่ายที่ไหนบอกจุดและเวลาที่ถ่ายและมีคนอยู่ในเหตุการณ์กี่คนเพื่อดูว่าจะรู้หรือตอบได้หรือไม่ แรมโบ้ฟันธงสดิ้งกลับคำไม่หลับจ่อมัดคนอุ้มชมพู่ลุงพลไม่กลัวโดนแจ็คพอต จากกรณีที่น้องชมพู่อายุ 3 ปีสูญหายจากบ้านพักอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารตั้งแต่วันที่ 11 พฤษภาคม จนไปพบศพอยู่กลางป่าบนเขาภูเหล็กไฟ ห่างจากบ้าน 5 กิโลเมตร ขณะที่ตำรวจกำลังเร่งหาหลักฐานเพื่อตรวจหาดินเอแฝงล่าสุดมีปมที่ระบุว่าพี่สาวของน้องชมพู่ไม่ได้หลับ วันที่น้องชมพู่หายตัวไป แต่อาจไม่ได้หลับและเล่นโทรศัพท์อยู่ที่หน้าบ้าน จากข้อมูลพบว่ามีการเล่นแอป TikTok จนถึงเวลา 9:45 น.โดยครอบครัวของน้องชมพู่ตัดสินใจส่งศพเด็กหญิงไปชันสูตรเป็นครั้งที่ 2 ที่สถาบันนิติเวชวิทยา โรงพยาบาลตำรวจระบุว่า แพทย์ไม่พบสาเหตุการตาย แต่พบบาดแผลตามร่างกาย และอวัยวะเพศซึ่งยืนยันว่าไม่ได้ขัดแย้งกับผลชันสูตรครั้งแรก ที่ระบุว่าไม่พบการล่วงละเมิดทางเพศ มีเพียงรอยขูดขีดที่เกิดขึ้นขณะยังมีชีวิต และรอยมดกับรอยแมลงเจาะตามที่ได้นำเสนอข่าวไปแล้วนั้น ด้านพันตำรวจเอกสุรโชคเจษฎาเดช ฉายาสารวัตรแรมโบ้ อดีตผู้กำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดอำนาจเจริญ และอดีตสารวัตรกองปราบนครบาล ได้ออกมาวิเคราะห์ว่าหากน้องสดิ้งโกหก หรือไม่พูดความจริงส่วนตัวมองว่าน้องสดิ้งน่าจะกุมความลับไว้หลายเรื่อง การโกหกของน้องสดิ้งที่ไปพูดกับแก๊งจำปาว่านอนหลับ น่าจะมีผลต่อรูปคดี จะเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอนหากน้องสดิ้งพูดความจริงทุกอย่างคดีจะเปลี่ยน เชื่อว่าพ่อแม่และน้องสดิ้งรู้ดีที่สุด รวมทั้งหากชาวบ้านมีข้อมูลอะไร ก็อยากให้บอกเจ้าหน้าที่ให้หมด ส่วนเรื่องผลชันสูตรออกมาว่าไม่ปรากฏสาเหตุการตาย และน้องอาจจะเดินขึ้นภูเขาไปเสียชีวิตเอง ตนมองว่าเป็นไปไม่ได้เลย เนื่องจากตนออกกำลังกายเป็นประจำ ด้วยการเดินขึ้นเขากับสุนัขพันธุ์บางแก้ว แค่บริเวณตีนเขา ไม่ใช่บนป่าที่แบบน้องชมพู่ไปเสียชีวิต ระยะทางที่ออกกำลังกายไปกลับประมาณ 2 กิโลเมตร ตนยังเหนื่อย สุนัขยังยอมถอย ดังนั้นมั่นใจว่าน้องชมพู่ไม่น่าจะเดินขึ้นเขาไปได้ ส่วนรอยแผลที่พบบนแผ่นหลังและข้อเท้าของน้องชมพู่ตั้งข้อสังเกตว่าร่องรอยที่เห็นนั้นจะเป็นไปได้หรือไม่ว่าเด็กอาจจะถูกไม้เรียวตีหรือถูกทำโทษ ถ้าเป็นแบบนั้นขนาดผู้ใหญ่เรียกว่าสาหัสได้เลย อยากจะถามหมอว่าหากเด็กโดนตีช่วงก่อนอาหารค่ำวันที่ 10 พฤษภาคม เด็กจะมีโอกาสช็อกและเสียชีวิตหรือไม่ โดยล่าสุดเมื่อวันที่ 14 กรกฎาคม ทีมข่าวได้มีโอกาสพูดคุยกับพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัย อดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลหรือผู้การแต้ม มือปราบหูดำ หลังผ่านคดีกว่า 60 วันมีเบาะแสต่างๆอย่างมากมาย แต่สรุปสาเหตุและคนทำไม่ได้เสียที รวมทั้งน้องสดิ้งอายุ 13 ปี พี่สาวของน้องชมพู่ยังกลับคำให้การ พูดไม่ตรงกันว่าวันเกิดเหตุนอนหลับและน้องหายไป ก่อนจะมาบอกว่าไม่ได้หลับ แค่นอนเล่นมือถือ ก่อนน้องหายตัวไป พลตำรวจตรีวิชัยระบุว่าเด็กคงพูดตามที่ผู้ใหญ่แนะนำบอกให้พูด ซึ่งประเด็นนี้ต้องมาดูอีกทีว่าการที่ผู้ใหญ่สั่งให้น้องสดิ้งพูดมีผลต่อรูปคดีหรือไม่ เกี่ยวข้องหรือไม่ ส่วนเด็กคงไม่คิดอะไร อย่างเช่น น้องสดิ้งบอกว่าเล่นโทรศัพท์ พอจะมีการสอบปากคำพ่อแม่อาจจะบอกว่าไม่ต้องพูดอะไรมาก ให้บอกว่าหลับ แค่นั้นจบ ตัดปัญหา ส่วนจะมีผลต่อรูปคดีหรือไม่ ตนมองว่าไม่น่าจะมีผลต่อรูปคดี แต่ถ้าเกิดคำโกหกไปเกี่ยวข้องกับทางคดี มันถึงจะมีน้ำหนัก แต่คำให้การลักษณะนี้ตนว่าแม่ต้องการให้ลูกโกหก เพื่อไม่ให้เกี่ยวข้องกับคดี แต่ถ้าหาสาเหตุให้หาจากแม่ดีกว่าลูกคงไม่เกี่ยว นอกจากนี้ประเด็นที่ว่าจะมีโอกาสสูงหรือไม่ที่ตำรวจจะสรุปผลว่าน้องชมพู่เดินไปบนเขาและเสียชีวิตเอง หลังผลชันสูตรออกมาว่าไม่พบสาเหตุการเสียชีวิต พลตำรวจตรีวิชัยระบุว่า ตำรวจเวลาจะทำอะไรจะยึดตามหลักฐานคือ 1. พยานบุคคล 2. พยานวัตถุ และ 3. พยานนิติวิทยาศาสตร์ แต่พยานบุคคลขณะนี้แทบไม่มีแล้ว เหมือนว่าลักษณะนี้ตำรวจไม่สามารถหาใครมาเป็นพยานบุคคลชี้ชัดผู้ต้องสงสัยได้ ส่วนพยานวัตถุในคดีนี้ไม่มี สุดท้ายต้องรอผลนิติวิทยาศาสตร์ ซึ่งตอนนี้ออกมาแล้วว่าเด็กเสียชีวิตเอง ตำรวจเลยต้องยึดหลักตามนิติวิทยาศาสตร์ และหากเชื่อตามนิติวิทยาศาสตร์ ตำรวจต้องทำให้ประชาชนเชื่อด้วย 1. บอกให้ได้ว่าเด็กวัย 3 ขวบเดินขึ้นเขาสูงชันได้หรือไม่ เพราะทางสูงชันมีชั้นหิน เด็กเดินได้หรือไม่ ต้องตอบประชาชน 2. ถ้าเด็กเดินเอง หลงป่า และเด็กไปนั่งถอดรองเท้า ทิ้งไว้ทำไม มันเป็นไปได้อย่างไร ตำรวจต้องตอบคำถามนี้ให้ได้ และ 3. ทำไมเด็กต้องแก้ผ้า เสื้อหายไปไหน วันแรกหาไม่เจอ วันต่อๆมาต้องหาให้เจอต้องไขข้อข้องใจไม่ใช่ปล่อยผ่านไป ไม่ไขข้อข้องใจประชาชน พลตำรวจตรีวิชัยระบุว่าตำรวจต้องหาคำตอบข้างต้น เพราะถ้าตำรวจอ้างอิงจากผลนิติวิทยาศาสตร์ มาปิดคดีน้องชมพู่สังคมก็ต้องสงสัย เพราะผลนิติวิทยาศาสตร์ที่ออกมา ชี้อย่างเดียวกันไม่มีสาเหตุการเสียชีวิต ซึ่งต้องระบุให้ได้ว่า ไม่มีอาหารจากการอดน้ำอดอาหารหรือจากอะไร ไม่ใช่ว่าไม่มีร่องรอยฆาตกรรมแล้วคดีจบ และยังต้องตอบคำถามชัดเจนสังคมจะได้เชื่อถือ ตนเข้าใจและเห็นใจตำรวจ แต่ว่าตำรวจต้องตอบให้ได้ ยิ่งขณะนี้สังคมแคลงใจว่าคุณทำไม่ได้หรือไม่ ถึงไปปิดคดีว่าเดินขึ้นไปตายเอง เมื่อสรุปการวิเคราะห์จากพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยระบุว่าไม่น่าจะมีผลต่อรูปคดี ส่วนพันตำรวจเอกสุรโชคเจษฎาเดชระบุว่ามีผลต่อรูปคดี และรองศาสตราจารย์พันตำรวจโทดร.กฤษณพงษ์ภูตระกูล ผู้ช่วยอธิการบดี ฝ่ายรักษาความสงบเรียบร้อยมหาวิทยาลัยรังสิตกล่าวแสดงความคิดเห็นว่า หากผลจากนิติเวชแพทย์ได้ลงความเห็นว่าไม่พบสาเหตุการตาย ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีคนทำให้ตาย และไม่สามารถทำให้คดีจบลง โดยทางคดีก็จะระบุไว้ว่ายังไม่พบผู้กระทำความผิด เพราะหากปิดคดีแล้ว แต่ผู้ร้ายตัวจริงก็ยังสามารถลอยนวลอยู่ในสังคมได้ ดังนั้นวิธีการสอบสวนจึงต้อง